เราเกิดมาทำไม การเกิดเป็นมนุษย์เป็นของยาก สมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมอยู่ณวัดเชตวัน มีอุบาสกห้าคนเป็นเพื่อนกัน มานั่งฟังธรรม ทั้งห้าคนต่างมีกิริยาการต่างกัน คนหนึ่งนั่งหลับ คนหนึ่งนั่งเอานิ้วเขียนพื้นดินเล่น คนหนึ่งนั่งเขย่าต้นไม้ <coughs> คนหนึ่งนั่งแหงนดูท้องฟ้า มีเพียงคนเดียวที่นั่งฟัง ด้วยอาการสงบ พระอานนท์กราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่า ทำไมอุบาสกเหล่านี้ จึงมีกิริยาเช่นนั้น พระพุทธเจ้าจึงทรงเล่าอดีตชาติของอุบาสกแต่ละคนว่า อุบาสกที่นั่งหลับ เคยเกิดเป็นงูมาแล้วหลายร้อยชาติ เขาหลับมาแล้วหลายร้อยชาติ แล้วก็ยังไม่อิ่ม แม้แต่ฟังเทศน์พระพุทธเจ้า ธรรมะก็ไม่เข้าหู ยังหลับอยู่อย่างนั้น <coughs> อุบาสกที่เอานิ้วเขี่ยพื้นดิน เคยเกิดเป็นไส้เดือนมาหลายร้อยชาติ นั่งเอานิ้วเขียนบนพื้นดินเล่นอยู่อย่างนั้น ด้วยอำนาจความประพฤติที่ตัวเคยทำมา ก็ไม่ได้ยินธรรมะของพระพุทธเจ้าเช่นกัน อุบาสกที่นั่งเขย่าต้นไม้อยู่นั้น เกิดเป็นลิงมาแล้วหลายร้อยชาติ ถึงบัดนี้ก็ยังเขย่าต้นไม้อยู่ ไม่ได้ยินธรรมะของพระพุทธเจ้าเช่นกัน อุบาสกที่นั่งแหงนดูท้องฟ้านั้น เคยเกิดเป็นพราหมณ์ บอกฤกษ์ด้วยการดูดาวมาหลายร้อยชาติ ถึงบัดนี้ก็ยังคงนั่งดูท้องฟ้าอยู่ ไม่ได้ยินธรรมะของพระพุทธเจ้า อุบาสกที่นั่งฟังธรรมอย่างสงบด้วยความเคารพ เคยเกิดเป็นพราหมณ์ ศึกษาธรรมะและปรัชญา ค้นคว้าหาความจริงมาหลายร้อยชาติ มาบัดนี้ ได้พบพระพุทธเจ้า ตั้งใจฟังธรรมด้วยดี จนได้ดวงตาเห็นธรรม เป็นพระโสดาบัน เล่ามาถึงตรงนี้ หลายคนอาจจะนึกสงสัยว่า ชาติก่อนเราเกิดเป็นอะไรหนอ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์นั้นเป็นเรื่องยาก ต้องมีบุญมาก อุปมาเหมือนเต่าตาบอดตัวหนึ่ง ดำน้ำอยู่ในทะเล ทุกๆร้อยปี เต่าตาบอดตัวนั้น จะโผล่หัวขึ้นมาจากทะเลครั้งหนึ่ง ในทะเลก็มีห่วงเล็กๆขนาดใหญ่กว่าหัวเต่า หน่อยหนึ่งลอยอยู่หนึ่งห่วง โอกาสที่เต่าตาบอดตัวนั้นจะโผล่ขึ้นมา แล้วหัวสวมเข้ากับห่วงพอดียากเพียงใด โอกาสนั้นก็ยังมีมากกว่าการที่เราสรรพสัตว์จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เมื่อพูดถึงจิตวิญญาณที่ท่องเที่ยวในวัฏสงสาร ไม่ว่าจะในภพภูมิใด มนุษย์สัตว์เดรัจฉาน เปรต ยักษ์ สัตว์นรก เทวดาพรหม และอื่นๆอีกมากมาย กล่าวได้ว่า มนุษย์ เป็นภพภูมิที่ประเสริฐสูงสุด ในโลกมนุษย์นี้ โดยอาศัยอัตภาพร่างกายของมนุษย์ จิตของเรามีโอกาสที่จะมีประสบการณ์ได้ทุกภพ เมื่อเราเกิดมา เราอาศัยพ่อแม่มาเกิด กายของเราเป็นมนุษย์ก็จริง แต่จิตใจก็เป็นได้สารพัดอย่าง เปรียบชีวิตมนุษย์ เป็นเหมือนห้องทดลอง คนขี้เกียจ กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอน ชีวิตก็ไม่ต่างอะไรกับงู คนที่ชอบทะเลาะวิวาท ต่อยกันตีกัน ก็เหมือนไก่ชน คนที่ซุกซนอยู่เฉยไม่ได้ ก็เหมือนกับลิง หรือบางคนชีวิตเป็นทุกข์เดือดร้อน จนบอกว่าเหมือนตกนรกทั้งเป็น ก็เป็นใจที่มีประสบการณ์เหมือนตกนรก คนที่ไม่รู้จักพอ มีเท่าไหร่ก็ยังหิวโหย อยากจะได้ร่ำไป ก็เป็นใจเปรต บางคนถือตนถือตน ชอบใช้อำนาจข่มเหงรังแกผู้อื่น ก็มีใจเป็นยักษ์ บางคนรักสวยรักงามรักอารมณ์ดี ใจดีมีหิริโอตตัปปะก็มีใจเป็นเทวดา บางคนบำเพ็ญสมาธิเววาเวทนา บางคนบำเพ็ญสมาธิภาวนา เข้าฌานเป็นรูปพรหม อรูปพรหมก็มีใจเป็นพรหม คนที่ประพฤติตนเหมาะสมกับเป็นมนุษย์ ก็มีใจเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ มนุษย์แปลว่าใจสูง หมายถึงมีจิตใจสูงกว่าสัตว์เดรัจฉาน เปรต ยักษ์ สัตว์นรก มนุษย์ รู้จักผิดชอบชั่วดี รู้จักว่าสิ่งใดเป็นประโยชน์ มิใช่ประโยชน์ อิมีหิริโอตปะ ละอายเกรงกลัว ต่อบาป ประพฤติตนอยู่ในกรอบของกฎหมาย ธรรมเนียมประเพณี ตามหลักพระพุทธศาสนา ก็คือมีศีลธรรม การรักษาศีลห้า คือการรักษาคุณธรรมความเป็นมนุษย์ รักษาศีลห้าได้ก็เท่ากับรักษาศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ได้สมบูรณ์ ในฐานะมนุษย์ในฐานะมนุษย์ไม่มากก็น้อยที่ใจของเราได้มีประสบการณ์ ในภพชาติอื่นๆ ทั้งที่ต่ำกว่าและสูงกว่าภพภูมิมนุษย์ เรามีปัญญาที่จะรู้ได้จากประสบการณ์ของเราแล้วว่าอะไรดีอะไรไม่ดี การเกิดเป็นมนุษย์ถ้าดีก็ดีให้มากๆ ถ้าดีก็ดีได้มากๆ แต่ก็น่ากลัวเหมือนกัน เพราะถ้าประมาท เพราะถ้าประมาทก็ทำชั่วได้มาก ถ้าไม่ประมาทรักษาศีลห้าทำความดี สร้างบารมีตั้งใจพัฒนาชีวิต จิตใจแล้วก็สามารถ มีประสบการณ์สูงขึ้นเป็นเทวดาพรหมตลอดจนเข้าถึงอริยมรรคอริยผล บรรลุนิพพานได้มนุษย์จึงเป็นชาติที่มีทางเลือก พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เป็นการยาก ที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ เป็นการยาก ที่ชีวิตสัตว์จะได้อยู่สบาย เป็นการยาก ที่จะได้ฟังธรรมของสัตบุรุษ เป็นการยากที่พระพุทธเจ้าจะอุบัติมา เมื่อรู้เช่นนี้ เราจึงควรเห็นคุณค่าของการเกิดเป็นมนุษย์ อย่าให้เสียโอกาส เสียเวลา ไปโดยเปล่าประโยชน์ เอาใจรักษาความเป็นมนุษย์ไว้ให้มั่นคง ถึงจะเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็ตาม แต่จิตใจ ก็เป็นได้ เป็นไปได้สองทางคือ ใจต่ำ เป็นอกุศล ใช้ชีวิตอย่างประมาทขาดสติ เป็นทางของสัตว์เดรัจฉาน เปรตยักษ์สัตว์นรก ใจสูงเป็นกุศลจิต ดำเนินชีวิตอย่างมีสติปัญญาไม่ประมาท สร้างกุศลกรรม ความดีสร้างบารมี เป็นทางของมนุษย์เทวดาพรหม อริยมรรคอริยผล นิพพาน ดังนั้นสำหรับการเกิดเป็นมนุษย์ในชาติหนึ่ง การเลือกทางดำเนินชีวิตของเราจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด